ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาถ้าจะมีนักฟุตบอลคนไหน ผ่านมรสุมจนแทบเสียศูนย์ เจอแต่เรื่องแย่ๆหนักๆจนชีวิตเกือบพัง แฮร์รี่แม็คไกวร์คือคนคนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยครับจากผลงานที่ย่ำแย่ก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูนับครั้งไม่ถ้วน ที่สุดแล้วหมอนี่ก็เสียตำแหน่งตัวจริง ให้บรรดาเซนเตอร์ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ สถานะตอนนั้นนั่งสำรองยาวตกเป็นตัวเลือกอันดับท้ายๆและหลังไม่ได้รับโอกาสลงเล่น ไม่นานแม็คไกวร์ก็โดนเทนฮากยึดปลอกแขนกัปตันให้บรูโน่แฟร์นันด์สทุกอย่างยิ่งใกล้ถึงปลายทางตอนจบ เมื่อซัมเมอร์ล่าสุดยูไนเต็ดพร้อมเลหลังขายแม็คไกวร์ให้เวสต์แฮมรับช่วงต่อสำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์ความเป็นไปในสนามว่าหนักแล้ว หากแต่เรื่องราวนอกสนามสาหัสกว่านั้นครับ อย่างที่ทราบกันว่าปราการหลังทีมชาติอังกฤษกลายเป็นตัวตลกตัวคอนเทนต์ในสายตาแฟนบอลทำดีแค่เสมอตัว แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่แม็คไกวร์เตรียมรับแรงกระแทกได้เลย ประเด็นคือนานวันเข้ามันยิ่งเลยเถิดไปไกลกว่าเรื่องฟุตบอลละ ครั้งหนึ่งไอแซค อาดองโก สสประเทศกาน่า เคยนำชื่อเสียงด้านลบของแม็คไกวร์ไปเปรียบเทียบกับผลงานเศรษฐกิจสุดย่ำแย่กลางประชุมสภา ในโลกโซเชียลแม็คไกวร์โดนบูลลี่ย่ำยีสารพัด บางคนคุกคามครอบครัวถึงขั้นขู่ระเบิดบ้าน ที่เขาอาศัยอยู่กับคู่หมั้นและลูกสาวตัวน้อยอีก2 คน ยิ่งซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกือบย้ายไปเวสต์แฮมแต่สุดท้ายดีลล่ม บางกระแสบอกนักเตะไม่อยากย้ายขออยู่สู้ต่อกับยูไนเต็ด บางบอกทั้งสองทีมตกลงข้อเสนอกันไม่ได้ จะโดยเหตุผลอะไรก็ตามแต่แฟนผีไม่น้อย พากันพร่ำบ่นว่าทำไมแม็คไกวร์ไม่ย้ายออกไปให้จบๆสำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์หากจะกล่าวว่าตลอด 2 ปีหลัง คือจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตเขาก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับ เป็นคนอื่นเจอหนักขนาดนี้นี่อาจเสียศูนย์ชีวิตพัง ไม่รู้จะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้หรือเปล่า ประเด็นคือจุดนี้แหละที่แม็คไกวร์โคตรน่านับถือ เพราะแม้จะเจอมรสุมทั้งในและนอกสนาม หากแต่หมอนี่ไม่เคยปลีปากบ่น ไม่เคยตอบโต้วิธีที่ผู้จัดการทีมปฏิบัติต่อเขา ตรงกันข้ามแฮร์รี่แม็คไกวร์กลับก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ตัวเองอย่างมืออาชีพ แม้จะตกเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆ และไม่รู้จะได้ลงสนามเมื่อไหร่ แต่อดีตกัปตันคนนี้รอคอยโอกาสอย่างอดทน ที่สุดแล้วความพยายามนั้นก็เริ่มผลิดอกออกผล ใช่ครับแม็คไกวร์ได้รับโอกาสจากเทนฮากอีกครั้ง ที่เซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายคือการกลับมาลงสนามรอบนี้ เขาทำผลงานได้โดดเด่นจนกลายเป็นเดอะแบกแนวรับยูไนเต็ดไปแล้ว โอเค แม้ฟอร์มทีมยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่สถิติ 8 นัดหลังสุดในลีก ที่หมอนี่ออกสตาร์ทตัวจริงและอยู่จนจบเกม แมนยูชนะ 6 แพ้ 2 เก็บไป 3 คลีนชีตที่พีคคือล่าสุด แฮร์รี่แม็คไกวร์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนพฤศจิกายนไปครองด้วย ใครจะคิดฝันล่ะว่านักเตะอย่างแม็คไกวร์ที่โดนมาสารพัดหลุดเป็นสำรองเกือบโดนขายทิ้ง แต่กลับมาพิสูจน์ตัวเองเอาชนะใจผู้จัดการทีมและแฟนบอลอีกครั้ง ถึงตรงนี้ยังจำอาดองโก้สสกาน่าได้ไหม ล่าสุดแกออกมาขอโทษแม็คไกวร์กลางสภา พร้อมกับยกย่องชื่นชมปราการหลังยูไนเต็ดที่สามารถพลิกตัวกลับมาเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นได้ โมเมนต์แมนๆน่าประทับใจคือแม็คไกวร์รับคำขอโทษไม่ถือสาติดใจใดๆครับ จะว่าไปเรื่องราวของแฮร์รี่แม็คไกวร์คือแรงบันดาลใจและตัวอย่างชั้นยอด ว่าต่อให้คนคนหนึ่งจะผ่านช่วงชีวิตแย่ๆหนักๆมาแค่ไหน แต่ถ้าหากหัวใจแกร่งพอ ขอแค่ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักในมุมเงียบๆ และรอคอยโอกาสอย่างอดทน คุณจะกลับมาได้เสมอ